สาวโวยซื้อหอยแครงครึ่งกิโลพอไปชั่งกิโลดิจิตอลน้ำหนักหายไป ยี่สิบห้า กรัมชาวเน็ตเสียงแตกยกข้อมูลมาอธิบายข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวที่ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ลงในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคหลังเธอไปซื้อหอยที่ตลาดนาเกลือแต่พอเอาไปชั่งกิโลดิจิตอลกลับพบว่าน้ำหนักหอยหายไป ยี่สิบห้า กรัมโดยระบุว่ากรมการค้าภายในพัทยาฝากช่วยตรวจสอบตลาดนาเกลือด้วยค่ะซื้อของมาไม่ครบกิโลสักอย่างขนาดยังไม่ทันเดินออกตลาดนะคะซื้อหอยแครงสดครึ่งกิโลหนึ่งร้อยบาทได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมเอาไปชั่งกิโลดิจิทัลพอเอาไปถามแม่ค้าแม่ค้าบอกจะเอากิโลธรรมดาไปชั่งรวมกับกิโลดิจิทัลได้ยังไงน้ำหนักมันไม่เท่ากันมันจะไม่เท่ากันได้ยังไงวะแล้วแต่ละคนเหมือนไม่อยากขายลูกค้าคนไทยทั้งๆที่ลูกค้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนไทยหมดไม่ว่าจะน้ำหนักเท่าไหร่ดิจิทัลหรือกิโลกรัมธรรมดาหนึ่งกิโลก็เท่ากับ หนึ่งพัน กรัมพูดไทยไม่ชัดอีกโกงจนเป็นสันจุดๆๆมีการไม่พอใจเราแต่หยิบหอยมาเพิ่มให้สามตัวแล้วด่าเราอีกโกงแบบแจ่มแจ้งแต่ไม่มีใครตรวจสอบพูดแล้วโมโหอ่ะแม่ค้าก็ปากแซบเกินหลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะหลายคนเห็นด้วยกับเจ้าของโพสต์และยังบอกว่ามีหลายที่ที่เป็นแบบนี้แต่ก็มีบางส่วนที่เข้ามาอธิบายว่าแม่ค้าอาจไม่ได้ตั้งใจโกงก็ได้เพราะกิโลแบบเข็มอาจจะดูยากกว่ากิโลดิจิตอลนอกจากนี้ยังมีการนำอัตราส่วนของกิโลกรัมมาให้ดูด้วยโดยระบุว่าเผื่อมีใครงงว่ามันมากมายมหาศาลขนาดไหนครับหนึ่งกิโลเท่ากับ หนึ่งพัน กรัมเท่ากับ สิบ ขีด ศูนย์จุดห้า กิโลเท่ากับ ห้าร้อย กรัมเท่ากับ ห้า ขีด ศูนย์จุดสองห้า กิโลเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ กรัมเท่ากับ สองจุดห้า ขีด ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัมเท่ากับ หนึ่ง ขีด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กิโลเท่ากับ ห้าสิบ กรัมเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ขีด ศูนย์จุดศูนย์ห้าศูนย์ กิโลเท่ากับ ยี่สิบห้า กรัมเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า ขีดผมกำลังคิดว่าตาชั่งแบบเข็มมันอาจจะดูไม่ออกไหมว่าขาดอีก ยี่สิบห้ากรัมขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ